2ไป โอ้โหน่ากินตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเป็ดนะครับ เล้งเป็ดย่างนะครับข้างวัดป่าสารวัน เราวันนี้จะมาชิมเป็ดนะฮะแต่มาชิมเป็ดทั่วไปมันก็ปกติเนาะเราเคยชิมอยู่แล้วแต่ว่าผมมีเมนูพิเศษกว่านั้น เมนูนี่เนี่ยจริงๆมันก็อร่อยนะนี่อร่อยนะ นี่เป็ดหรือน้ำ ดูซะก่อนนี่นะครับของเขา น้ำที่นี่เขามีน้ำวิเศษของเขาอยู่ นี่ โอ้โห มาเนี่ยนะครับดู มาเรามาดูเมนูพิเศษกันเอาอีกหน่อยนะโอ้โห อย่าลืมน้ำซุปผมนะ นี่คือบะหมี่เป็ดแห้งนะครับพิเศษชามนี้แหละ
50 บาท
50 บาทนะครับมา จริงๆมาไม่เป็ดเราชิมบ่อยแล้วนะครับแหน ดูนะครับแต่จริงๆผมอยากให้กินนะนี่ แต่ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมแป๊บนึง โอ้โหมันน่ากินแท้ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ โอ้โห มา ขออนุญาตเอาเลย นะครับเป็ดเพิ่มความพิเศษของเป็ดก็คือ เรามีน้ำจิ้มนี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้จานแซ่บนะครับสูตรโบราณ คือวันนั้นผมลองแล้ว เข้ากันดีมาก วันนี้ก็เลยจะมาลองให้ฟังกันนะไม่ต้องอะไรเลย ราดเลยครับ ราดเลยครับผม ไม่ต้องปรุงเลยเอางี้ดีกว่าคือไม่ต้องปรุงเลย นะฮะผมลองกินดูแล้วเข้ากันมาก นะฮะเข้ากันมากมาย ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติบะหมี่กับเป็ดกับน้ำจิ้มเข้ากันมากนะครับ คลุกก็ได้จะคลุกเคล้าอะไรก็ได้ นะ อยากลองกินรสชาติแบบนี้นะครับมาที่เล้งเป็ดย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่เข้ามาด้วยน้ำจิ้ม จานแซ่บนะครับ ร้อน ไงก็ฝากนะครับสำหรับน้ำจิ้มนะครับจานแซ่บกินกับอะไรก็อร่อยกับบะหมี่ก็เข้ากันนะครับขออนุญาตกินต่อนะครับบ๊ายบาย